หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนแฟร์ซีเล็ค 2026 จองบูธ 090 197 8310
ก่อนหน้านี้ชาบูได้เรียนรู้ว่าการฝึกน้องหมาต้องเริ่มจากการให้เขาเนี่ยไว้ใจเราก่อน และก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ชาบูจะได้ลองฝึกน้องหมาแบบจริงจังเป็นครั้งแรกแล้วค่ะ
เกมต่อไปครูจะเรียกว่า Magic Hand Magic Hand ก็คือ
มาเลือกน้อยต่อฉันหมด
มือวิเศษ รู้ไหมว่ามือเนี้ยวิเศษมากเลยนะ เดี๋ยวครูทำให้ดู
ตื้อตื้อ
เห็นไหมนี่ครูไม่มีขนมเลยนะ เห็นไหมเขาตามตลอดเลยเขาใส่ เก่งมาก นี่ให้นั่งก็ได้ ให้หมอบก็ได้ แล้วค่อยหยิบขนมให้กิน อยากทำได้ไหมคะ คราวนี้เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะ แค่ชาบูมีขนมในมือแบบนี้ แล้วเอานิ้วโป้งปิดไว้ปุ๊บแบบนี้ ก็คือน้องหมาสามารถดมได้ แต่กินไม่ได้ใช่เนี่ยเพราะเราเอานิ้วโป้งปิดไว้แบบนี้นะคะ แล้วพอเขาขยับตามเราก็ชมเก่งมากเขาใส่ นี่เห็นไหมเก่งมากทุกครั้งที่เขาขยับตาม เก่งมากเราให้รางวัล ก็คือเปิดนิ้วโป้งปล่อยให้เขากิน เดี๋ยวครูจับมือให้นะไม่ต้องกลัวนะ ขยับมานี้ เก่งมากขยับมานี้ช้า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  เก่งมากอะไรยื่นให้เลยยื่นให้เลย เก่งมากลูก
หนูพอจะรู้แล้วค่ะว่าเทคนิคการฝึกหมาให้เก่งคืออะไร เราต้องพูดว่าเก่งมากแล้วก็ต้องให้อาหารมัน
ถูกต้อง นั่นคือเคล็ดลับของครูเลยแหละ คราวนี้ครูจะต่อยอด Magic Hand ด้วยการสอนวิธีนั่งกับวิธีหมอบนะคะ ถ้าเกิดครูบอกว่าชาบูโอซุวารุชาบูเข้าใจไหม ถ้าครูบอกชาบูโอซุวารุ ชาบูเข้าใจแปลว่า
นั่ง
นั่งใช่ น้องหมาเหมือนกัน น้องหมาไม่เข้าใจภาษาไทย ดังนั้นเราต้องสอนภาษาไทยน้องหมาจาก Magic Hand จำได้ไหมคะ ก็คือมีขนมไว้ในมือ แล้วก็เอานิ้วโป้งปิดไว้นะ แล้วเราก็ล่อเขา สมมุติข้าวซอยเนี่ยไม่รู้จักว่านั่งแปลว่าอะไร ครูจะเอามือเนี่ยดันไปข้างหลัง พอเขานั่งปุ๊บ ค่อยพูดว่านั่ง แล้วก็บอกเก่งมากให้รางวัลอันนี้คือการสอนการนั่งกับน้องหมา สมมุติจะให้ข้าวซอยนั่งนะ ดันมือไปข้างหลัง ถ้าเกิดเขาจะเอามือแบบนี้เราไม่ให้ รอจนกว่าเขาจะนั่ง นั่ง เก่งมาก เราค่อยให้รางวัล เราจะบอกว่าเนี่ยแหละท่านั่ง ต่อไปท่าหมอบเหมือนเดิมเลยง่ายๆ มีขนมไว้ในมือ ให้เขาดมนิดนึงแล้วลากมือลงมา หมอบเก่งมาก ปล่อยรางวัลให้เม็ดหนึ่ง ปกติคนเราอาจจะชอบพูดหมอบหมอบหมอบน้องหมาไม่เข้าใจหรอกว่าท่านี้คือหมอบ เนาะเราก็ต้องใช้ Magic Hand สอนเขาจากหมอบให้ขึ้นมานั่งกัดดึงขึ้นมานี่ นั่งเก่งมากให้รางวัล แค่นี้เอง ง่ายไหมคะสอนภาษาไทยน้องหมา ง่ายเนาะ
อย่าเพิ่ง
สมมติอยากให้ข้าวซอยหมอบทำไงเอามือลง ดึงลงข้างล่าง หมอบเก่งมากให้ขนมข้าวซอย เก่งมาก แค่นี้เอง อยากให้นั่งก็คือดึงมือขึ้นมา ให้เขาดมมือนิดนึงนั่งเก่งมากเราค่อยให้
เก่งมาก
เก่งมาก เข้าใจเซลฟี่เก่งมาก
ครั้งแรกของการฝึกก็สำเร็จได้ด้วยความอดทนและก็ความเข้าใจกันค่ะ
ชาบูรู้ไหมคะว่าหลังจากที่เราฝึกน้องหมาเนี่ยเราสามารถต่อยอดโดยการฝึกทริคเขาได้ด้วยนะ
ไม่ได้เหรอคะ
นี่เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะให้น้องหมากอดกัน โซดาฮับ yes good girl ซาโด ฮับ ไม่ใช่แบงลูก ไม่ใช่แบงลูก <laughs> ซาโดฮับ good boy นี่น้องหมากอดกันแล้วเห็นไหม
เป็นยังไงครับชาบู ฝึกน้องหมาสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะ
ยากไหมครับ
ก็ยากอยู่นะคะแต่ว่าง่ายค่ะง่ายค่ะ
ถามภูดีกว่าไม่ถามชาบู ผ่านไหมครับน้องชาบูเป็นครูฝึกได้ไหม
น้องชาบูผ่านเป็นคุณครูอันดับอนุบาล
ใช่ที่โรงเรียนเราอะครับเราแยกการสอนเป็นแบบอนุบาลประถมมัธยมเนาะอย่างครูชาบูเนี่ยเป็นครูอนุบาลได้แล้วเพราะฉะนั้นมีเหรียญกล้าหาญให้ด้วย
ว้า ว
นี่หน้าตาเหมือนใครครับ
เหมือนน้อง
ข้าวซอยครูเชอรี่ติดให้น้องชาบูหน่อย
ข้าวซอ ย โอ้ย
แมนติดชาบู
ติดตรงนี้เสื้อโอ้ยสีเข้ากันมาเดี๋ยวครูทำให้
ครูตีติดให้ยากไหมเรียนอะไรไปบ้างวันนี้
มันแหลมลูก
วันนี้หนูได้ใกล้ชิดกับหมาให้อาหารหมาได้เล่นกับหมา
ได้ฝึก Magic Hand ด้วยหรือเปล่า
และ ได้ฝึก Magic Hand ค่ะ
มีเรียกชื่อมองตาได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำได้ดีเลยเนาะโอ
รู้สึกว่าได้ใกล้ชิดกับหมามากขึ้นค่ะ
้ อย่าลืมไปฝึกแบบนี้ที่บ้านนะ
หนูจะฝึกให้ได้เลยค่ะ
โอ้เก่งมากเลยสุดยอด
โหสุดยอดเลยคุณครูอนุบาลเดี๋ยวได้เลื่อนชั้นเป็นคุณครูประถม
นะครับ มีของเล่นของอวันมาให้ด้วยนี่ครูเชอรี่ให้น้องดีกว่า
ว้า ว อันนี้เป็นตัวแทนของน้องหมาทุกตัวนะคะถ้าชาบูเห็นตุ๊กตาหมานี้เมื่อไหร่อย่าลืมไปฝึกน้องหมานะ ชาบูรู้ไหมว่าคนที่มาฝึกที่นี่เนี่ยน้องหมาทุกตัวจะมีสมุดพกด้วยสมุดพกเนี่ยของแต่ละคนเลยนะของแต่ละตัวเลยนี่คนนี้ชื่อน้องขนมนี่เราก็จะมีบอกว่าน้องชอบอะไรไม่ชอบอะไรของเรามีแบ่งเป็นแบบทดสอบอนุบาลนี่ที่เมื่อกี้เราฝึกกันไปเห็นไหมคะน้องรู้จักชื่อตัวเองนะแล้วก็เป็นแบบทดสอบประถม ของโรงเรียนเรานะคะจะมีเหรียญทองแดงเหรียญเงินและเหรียญทองของแต่ละเหรียญเนี่ยจะไม่เหมือนกันทองแดงเนี่ยเราต้องใช้ Magic Hand และขนมล่อเพื่อสอนภาษาไทยให้เขารู้ว่านั่งหมอบคอยมาคืออะไรแล้วคราวนี้พอมา step ที่2คือเหรียญเงินเหรียญเงินเราจะไม่ใช้ขนมล่อและเราจะขอให้เขาทำก่อนถ้าเกิดเราขอให้เขาซอยนั่งถ้าเกิดเขานั่งปุ๊บเราค่อยหยิบขนมให้เขานะและเหรียญทองเนี่ยก็คือไปขอให้น้องนั่งอยู่ข้างนอกที่วุ่นวายอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าในสนามว่าน้องนั่งได้ไหมนะ แล้วเนี่ยของเราก็จะมีวิธีการบอกด้วยเป็นคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็จะมีเกมบันไดงูด้วยให้ทุกคนสะสมไปได้เรื่อยๆว่าน้องเป็นอะไรบ้างแล้ว สมุดพกอันนี้เราจะมีให้ทุกตัวเลย
ดูน่าจะสนุกนะคะ คนก็จะสนุก หมาก็สนุก แล้วสามารถติดตามอะไรยังไงได้ที่ไหนเหรอคะ
ใช่ ได้ค่ะ ที่นี่คือโรงเรียน Woofy Co จะมีทั้งใน TikTok Line YouTube IG แล้วก็ Facebook สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะคะ มาเรียนที่นี่ได้ และถ้าเกิดใครไม่อยากเรียนอยู่ไกล สามารถทักมาทางไลน์ได้ปรึกษาปัญหาน้องหมาได้ค่ะ
ในช่องทางต่างๆของเราอะครับเราก็มีคลิปวิดีโอสอนน้องหมาอยู่เนาะสามารถไปหาความรู้ในนั้นก็ได้ เราจะแชร์เกร็ดความรู้ดีๆ ทั้งเรื่องการฝึก ทั้งเรื่องอาหารโภชนาการที่สำคัญสนุกด้วยนะครับ ช่องของเราเนี่ยเนาะมีน้องดุกดิกน่ารักกันเต็มเลยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องเราด้วย Woofy Co นะครับ
วันนี้หนูขอขอบคุณคุณครูทั้งสองคนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ที่มาสอนหนูฝึกหมา แล้วหนูจะเอาความรู้นี้ไปใช้ที่บ้านกับหมาค่ะ ช่วงหน้าหนูทดลองจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้เด็กฝึกงานได้ฝึกน้องหมาสำเร็จครั้งแรกพอเริ่มจากความเข้าใจไม่ใช่การสั่งค่ะ น้องๆลองเอาวิธีการแบบนี้ไปใช้กับน้องหมาที่บ้านดูได้นะคะ
พี่แพรวและนีโอจะพาทุกคนไปดูสัตว์ที่นีโอชอบมากเป็นพิเศษเลย
ครึ่งงู
งูนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ
หนูทดลอง Little Explorers